อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น PID Controller นะครับ ก็ PID Controller เนี่ยคำว่า PID Controller เนี่ยคือระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับ โดยในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นสมมุติว่า เป็น เดี๋ยวนะ ย่อรูปยังไง เอาปากกาออก ไว้ เป็นนี่นะครับนะเป็นส่วนของสมมุติผมมี Microcontroller ESP สามสิบสอง S กับตัววัดอุณหภูมิ SHT เนาะ แล้วก็ฮีเตอร์หรืออะไรก็ได้ที่ให้ความร้อนเนาะ ก็คือโดยปกติทั่วไปเนี่ยเราอาจจะแบบว่า สมมติเราอาจจะตั้งเงื่อนไขว่าถ้าอุณหภูมิ สามสิบ ใช่ไหม ให้ฮีเตอร์เนี่ย ทำงานใช่ไหม แล้วอุณหภูมิ ยี่สิบเก้า เนี่ยให้ฮีเตอร์เนี่ยมันดับ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย คือตามหลักความเป็นจริงอุณหภูมิมันจะแกว่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะทำให้ตัวโหลดของเราหรือฮีเตอร์ของเรามันกระชากหรือทำงานหนัก หรืออีกกรณีหนึ่งใช่ไหม ก็คือนะครับ สมมติว่า อ่ะ อันนี้คือเส้นแล้วกัน เราต้องการให้อุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ที่ สามสิบ ตรงนี้ใช่ไหม แต่เราเปิดเครื่องมาเนี่ย อุณหภูมิเนี่ย ฮีเตอร์มันก็ทำความร้อนขึ้นมาใช่ไหม พอถึงจุด สามสิบ เนี่ย ตัวฮีเตอร์เนี่ยมันตัดการทำงานแล้วก็จริง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าในตัวแท่งเหล็กฮีเตอร์เนี่ยมันยังมีความร้อนสะสมอยู่ ซึ่งความร้อนมันอาจจะพุ่งสูงขึ้นไป ทั้งๆที่ฮีเตอร์ตัดการทำงานแล้ว อ่ะ พอความร้อนที่สะสมในฮีเตอร์มันคายออกทั้งหมด มันก็จะตกลงยาวเลยใช่ปะแล้วมันก็จะขึ้นลงอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นระบบ PID Control นะครับ มันจะ เขาจะมีการคำนวณ ด้วยตัวแปรสามตัวเนาะ มันจะมีตัวแปรอยู่สามตัว แต่ว่าผมจำไม่ได้ละ ก็คือมันจะทำให้ จากที่ยังไง อุ๊ย จากที่มันปกติเนาะ คือมันจะขึ้นลงกระชากอย่างนี้ใช่ไหม มันจะกลายเป็นว่าถ้าเราใช้ PID Control เนี่ย อ่ะ สมมติ สามสิบ เนาะ ถ้าเราใช้ PID Control เนี่ย ตัว PID Control นะครับ มันจะ ขึ้นมา แล้วมันสูตรคำนวณของมันอ่ะ จะรู้แล้วว่าเราอ่ะต้องการให้มันอยู่ที่ สามสิบ มันก็จะแบบ นิ่มนวลอย่างนี้เลยเนาะ มันจะไม่กระชาก มันจะไปประมาณนี้ เส้นสีฟ้าเนาะ เส้นสีฟ้าคือ PID ก็คือมันจะเสถียรกว่าการควบคุมโดยตรงแบบปกติเนาะ สำหรับวันนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มาอธิบายเรื่อง PID เป็นหลักเนาะ หลักๆของวันนี้นะครับ ก็คือเราจะมา ผมจะมายกตัวอย่างดีกว่า ยกตัวอย่างการใช้ PID Control ควบคู่กับตัววัดอุณหภูมิ แล้วก็ตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ผม ไปก๊อปเข้ามานั่นแหละ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ สมมุติว่า อ่ะ อันนี้คือโค้ดของเราเลยแล้วกัน เริ่มต้นเนี่ย อย่างแรก ซูมดีกว่า เราต้อง include ตัว y.h เนี่ย y.h เนี่ย ความหมายของมันเนี่ย คือมันมีหน้าที่กำหนด กำหนดการใช้งานตัว เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ เนาะ เอส ซี แอล ก็คือตัว clock เนาะ ดี เอ ก็คือ data ตัว clock กับ data เนี่ย ก็คือเหมือนเป็นการเปิดใช้งานตัว clock กับ data ภายใน microcontroller เนาะ ซึ่งมันก็จะอยู่ที่สักขาหนึ่งแถวนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ อ่ะ กลับไปดูต่อที่โค้ด หลังจากนั้นเราจะ include library Adafruit เอส เอช ที สามสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือตัววัดอุณหภูมิของผมเนาะ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้เป็นตัว ดี เอช ที สิบเอ็ด ดี เอช ที ยี่สิบสอง ก็ได้นะครับ ก็ต้องไปปรับใช้เอา อ่ะ มาส่วนมาในบรรทัดที่สามครับ ส่วนหลักของเราเนี่ย นี่เลยครับ include pid v หนึ่ง h นะครับ ไออันเนี้ยคือเราจะ include ตัว library ของส่วนไหนอะเว ChatGPT ส่วนของอยู่ไหนวะ นี่ตรงนี้นะครับ อ่า ใน pid library เนี่ย มันก็จะมีตามนี้เลยเนาะ โอ้ตามนี้เลยนะครับ ก็เห็นไหมมันจะมีทั้งอะไรของมันนี่แหละ <laughs> โค้ดของมัน เห็นไหมโหมดมันจะมีโหมด auto โหมด manual โหมด direct เนาะ โหมด reverse blah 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 เข้าไป อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโค้ดที่อยู่ภายในตัว library pid control เนาะ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ในตอนนี้ในตอนเริ่มต้นนะครับ อ่ะ ต่อไปบรรทัดที่หกนะครับ เป็นการสร้าง object ก็คือเราจะสร้าง object ของตัววัดอุณหภูมิขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าใช้ ดี เอช ที ยี่สิบสอง ก็ต้องสร้าง object ของ ดี เอช ที ยี่สิบสอง เนาะ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ อันบรรทัดที่เก้านี่เป็นกำหนดฮีเตอร์ธรรมดา ก็ใครใช้ pin ไหนก็กำหนดเอาเลยเนาะ ต่อไปมาถึงตรงนี้นะครับ กำหนดตัวแปรของ set point input output เค พี เค ไอ เค ดี นะครับ set point เนี่ยคือเปรียบเสมือนอุณหภูมิที่เราต้องการเนาะ สมมติผมต้องการอุณหภูมิที่ สามสิบ ผมก็จะกำหนด set point ไว้ที่ สามสิบ อ่ะ บรรทัดต่อไปเป็น input กับ output ก็คือกำหนดตัวแปร สร้างตัวแปรขึ้นมาเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ใส่ค่าเข้าไป อ่ะ มาดูบรรทัดที่สามนะครับ เค พี เค ไอ เค ดี สามตัวนี้นะครับ คือมันคือตัวสูตรการคำนวณของ pid control นะ จริงๆ pid control เนี่ยมันจะมีสูตรการคำนวณอยู่ข้างใน ในนี้เนาะ มันจะมีตรงคำนวณสักที่แหละภายในตัว library ของ pid เนาะ หลักๆก็เราจะตั้งเป็นพื้นฐานกันก็ได้นะครับ ก็คือ สอง ห้า หนึ่ง เป็นพื้นฐานไป อ่ะ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ทำไมต้องเป็น double นะครับ ทำไมเราไม่ใช้ int ปกติเนาะ คือ int ปกติเนี่ย ผมพิมพ์ด้วย ถ้าเราใช้ int set point ปกติอย่างนี้ใช่ปะ อย่างที่รู้กันนะครับว่า int เนี่ยหรือ integer เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มเนาะมันก็จะเก็บเลขได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้งานให้มันละเอียดยิ่งขึ้นหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยถูกไหมว่าอุณหภูมิมันก็จะมี สามสิบจุดหนึ่ง อาจจะ สามสิบ องศาจุดศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ อาจจะ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดแปด องศาอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ ถาม ถามว่า int มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับ แต่มันจะไม่เสถียรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัว double นะครับ double เนี่ยคือตัวแปรที่สามารถเก็บจุดทศนิยมนะ ทศนิยมได้ประมาณ สิบห้า ตำแหน่งเนาะ อ่า ซึ่งมันก็จะค่อนข้างละเอียดมากๆนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ float เนาะ float ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า float จะได้ตัวทศนิยมแค่ประมาณ เจ็ด ตำแหน่งเนาะ เพราะฉะนั้นใช้ double นะครับ เป็นการกำหนดตัวแปร เพราะว่าเราจะได้ค่าทศนิยมที่มากขึ้น แล้วก็ความละเอียดหรือว่าความเสถียรก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นการสร้าง Object นะครับ เราจะกำหนดว่าให้ pidcontrol เนี่ยมันไปเก็บค่าในตัวแปร myPID นะครับ ซึ่งใน myPID เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทั้ง input output set point เค พี เค ไอ เค ดี แล้วก็ตัว direct นะครับ i direct ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้เราสามารถใช้ทั้ง direct หรือว่า reverse ได้นะครับ reverse นี่ก็ได้ เหมือนมันประมาณว่าเราต้องการ สมมติว่าจากปกติมันจะติดเป็น direct ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น reverse จากปกติติดมันก็จะตรงข้ามเป็นดับ คล้ายๆอารมณ์เหมือน N O N C นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์ ก็ไปศึกษาเพิ่มกันนะครับ มาในส่วนของ void setup นะครับ อันนี้ก็ serial begin ปกตินะครับ ใช้ serial begin เพื่อที่เราจะสามารถดูตรงของในส่วนของ serial monitor ตรงนี้ได้อ่ะใช่ไหม เพราะว่าถ้าเราไม่มี serial begin เนี่ย บอร์ดของเราเนี่ยจะสื่อสารผ่านพอร์ต serial monitor นี้ไม่ได้นะนะปิดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงเริ่มต้นเซนเซอร์ทั่วไปนะครับ ของผมก็จะเป็น SHT สามสิบห้า เนาะอ่าแต่ถ้าใครใช้ตัว ดี เอส ที สองสอง หรือตัวอื่นก็ลองไปปรับใช้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้คือ if ตัว ตัวนี้มันเรียกว่า flag ตัวผมไม่แน่ใจ หรืออะไรสักอย่าง เครื่องหมายตกใจแล้วกัน SHT สามสิบเอ็ด เนี่ย คือเดี๋ยวผมบอกกันอย่างนี้ดีกว่าคำว่าไอตัว flag เนี่ย ความหมายของมันเนี่ยคือตรงข้าม ถ้าสมมุติว่าเป็น ผมเรียก flag กันผม flag หนึ่งมันจะเท่ากับศูนย์ถูกไหมแล้วถ้าเกิดเป็น flag ศูนย์มันก็จะเท่ากับหนึ่ง มันคือตรงข้ามกันเนาะ อันนี้มันบอกว่า flag S H T สามสิบเอ็ด begin ก็คือ อันนี้มันบอกว่าถ้า S H T สามสิบเอ็ด เริ่มต้น แต่มันมี flag มันก็จะแปลกลับก็คือถ้า S H T สามสิบเอ็ด เนี่ยมันไม่เริ่มต้นนะครับ ก็จะปริ้นคำว่าไม่พบเซนเซอร์ อ่ะแล้วก็จะ while แล้วก็จะเด้ง loop แล้วก็เด้งออกแล้วก็เชื่อมใหม่ พยายามเชื่อมใหม่เนาะ delay หนึ่ง ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นตั้ง pin mode ธรรมดาเนาะ แล้วก็ตั้ง digital write อ่าอ่ะ มาส่วนของบรรทัดที่ สามสิบหก myPID เนี่ยก็คือตัวแปรที่เรากำหนดไว้จากด้านบนเนาะ ซึ่ง my myPID จะประกอบด้วย ห้า ตัว หก ตัวนี้เนาะ อ่ะกลับลงมา myPID set output limit ก็คืออันนี้คือการกำหนด limit นะครับ ก็คือระยะของตัว PID เนี่ยจะอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวพอไปหัวข้อต่อไปก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าดูถึงแค่ตรงนี้ก็อาจจะยังงงๆอยู่เนาะ ต่อไปส่วนของการเปิดใช้งาน PID นะครับ ก็คือเริ่มต้นใช้งาน PID เลย โดย set mode เนี่ยจริงๆมันจะมีทั้ง Automatic Manual นะครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็น Automatic ดีกว่า สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องไปเซตค่าอะไรยุ่งยากมาก ต่อไปมาดูในส่วนของ void loop void loop เนี่ย เริ่มต้นก็เป็น float กำหนดกำหนดการวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ อ่า ก็จะให้ตัวแปร temp เนี่ย เก็บค่าของอุณหภูมิปัจจุบันที่วัดได้เนาะ อ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปกำหนดว่าให้ตัวแปรที่เราวัดอุณหภูมิได้หรือ temp เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ input หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกใช้งานตัว PID เพื่อคำนวณค่า output ในตรงนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนประมาณว่าถ้าเกิดมีข้อความเนี้ยหรือฟังก์ชันเนี้ยมันจะเป็นการเปิดการใช้งาน output ตัวแปร output เนาะที่เราได้กำหนดไว้ข้างบนไหนวะนี่ output ตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า input เนี่ยเราใส่ค่าไปให้มันแล้วก็คือตรงเมื่อกี้เนาะตรงนี้ใช่ไหม input เท่ากับ temperature ก็คือเราจะให้ตัวค่าตัวแปร temp จาก S H T เนี่ยไปเก็บในตัวแปร input แต่ว่า output เนี่ยเรายังไม่มีใช่ไหมเราก็เลยจะใช้ฟังก์ชันนี้ก็คือ my my pid compute นะครับก็คือเหมือนเป็นการเริ่มต้นว่าโอเคเราจะเอาค่า output เนี่ยจากหลังจากการคำนวณตัว PID ไปแล้วนะก็คือเมื่อคำนวณ PID เสร็จทุกอย่างเนี่ยตัวแปรที่ได้เนี่ยก็จะเป็น output อ่ะทีนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของเงื่อนไขนะก็ทีนี้มันก็จะบอกว่าถ้า output เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือจะให้ตัว heater เนี่ยติด ถ้านอกจากนั้นก็จะดับ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมเราต้องใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนาะ ก็คือ ลบกัน ตอนแรกเนี่ยเรากำหนดไว้ใช่ไหมว่า PID control เนี่ยอยู่ที่ระหว่าง ศูนย์ถึง สองห้าห้า ใช่ไหม ตรงนี้ปึ๊บ แต่เราเลือกใช้ที่เท่าไหร่นะ เราเลือกใช้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันก็จะให้ฮีเตอร์เนี่ยติดถูกไหม ถามว่าทำไมถึงใช้แบบนี้ไม่ใช้แบบว่าถ้าอุณหภูมิเท่ากับ สามสิบ โดยตรงจากตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหม ถ้าอุณหภูมิเท่ากับ สามสิบ เนี่ยให้ติด แต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ย อะไร อ๋อ แต่ถ้าอุณหภูมิเท่ากับ ยี่สิบเก้า เนี่ย ให้มันดับ มันก็จะเหมือนในตอนแรกที่ผมได้บอกไป ก็คือในตามกราฟตอนแรกที่ผมได้วาดรูปให้ดูจำได้ไหม ถ้าเราใช้แบบนั้นอะ ตัวกราฟอะมันจะแกว่งมาก สมมุตินะ ตรงนี้คือ สามสิบ เนาะ อุณหภูมิเนี่ย มันวิ่งมาถึง สามสิบ ใช่ปะ และฮีเตอร์มันตัดทันที แต่อย่าลืมนะครับ มันยังมีความร้อนที่ค้างอยู่ใน มันก็จะเด้งขึ้นไปเกิน สามสิบ หลังจากนั้นพอความร้อนภายในฮีเตอร์หมด มันก็จะตกลงมา ทีนี้ฮีเตอร์ พอถึงจุดตรงนี้ใช่ไหมฮีเตอร์ก็จะเริ่มทำงาน แต่อย่าลืมนะครับว่าฮีเตอร์เนี่ย มันต้องใช้เวลานะ กว่ามันจะร้อนเนี่ย อันนี้คือนาฬิกา มันต้องใช้เวลานะครับ กว่ามันจะร้อน เพราะฉะนั้นกว่ามันจะร้อนขึ้นมา มันก็ต้องลงรอเวลาสักพัก ถึงจะร้อนขึ้นมาใหม่ พอถึงจุดเนี้ย จุด สามสิบ เนี่ย ฮีเตอร์ตัดอีกรอบ แต่อย่าลืม มันก็จะมีความร้อนคงค้างอยู่ภายใน มันก็จะขึ้นอีก มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราใช้ PID control เนี่ย นะ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูเนาะ ถ้าเราใช้เป็นตัว PID control เนี่ย โอ้ยลบนี่หรอ Ctrl Z แล้วกันเนาะ ถ้าเราใช้เป็น PID control ใช่ไหม คือสมมุติว่า สมมุติว่าจุดที่เราต้องการตัดเนี่ย คือ สามสิบ ใช่ไหม แต่ถ้าใน PID control เนี่ย ตรงเนี้ย จุดเนี้ย มันคือ มันคือ สองร้อยห้าสิบห้า โอ้ย สองร้อยห้าสิบห้า อยู่ตรงนี้ ของ PID control นะ อาจจะ ศูนย์ถึง สองร้อยห้าสิบห้า อยู่ตรงนี้ นั่นก็แสดงว่าเราใช้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหม ตัว PID control เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สมมติอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าเริ่มต้นมาอุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปดูในโค้ด เราตั้งไว้ว่าอะไร ถ้า output เนี่ยมันมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันก็จะเปิดฮีเตอร์ใช่ป่ะ พอถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย มันก็จะเปิดฮีเตอร์ขึ้นไป แล้วในสูตรการคำนวณเนี่ย มันจะมีคำนวณอัตโนมัติเลยนะว่า มันจะเริ่มต้นยังไงให้มันจบที่บริเวณแถวนี้พอดี ในในตัวของ PID control มันจะคำนวณอัตโนมัติเลยเว้ย กูพูดงงไหม เอาจริงๆผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมากหรอก แต่ว่าผมกลัวผมลืมไงผมก็เลยอัดคลิปไว้เฉยๆ เอาใหม่นะ สมมติว่านี่คือ PID control อันเนี้ยคือสีเทาเนี่ยคืออุณหภูมิ สามสิบ เนาะ สมมุติว่าตรงเนี้ยคือ PID control ของผม ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบห้า ศูนย์ โดยผมกำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ให้ฮีเตอร์มันติดใช่ปะเริ่มต้นมาอุณหภูมิเท่านี้ เออ ปึ๊บก็ติด เอาเป็นว่า มันจะเสถียรแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ครับ ก็ขอโทษด้วย